ก็ขอเจริญสุขเจริญธรรมเนาะวันนี้อันอยากเว้าน้อย พร้อมทีมงานนี่ โชเฟอร์ หัวหน้าเปิ้ลและเสียเปิ้ลนี่แล้วก็ทีมงานข้างหลังวันนี้จะข้าม ไปที่สปปลาวเนาะส่วนจะไปเที่ยวที่ไหนก็ ติดตาม รอเบิ่งว่าจะไปไสเนี่ย อ้าว
จ้า
สาธุเนี่ยเรามีสมาชิกเพิ่มแล้ว พอดีเนาะ โอเคเตรียมรถอายะไปเลยไป let's go
ผมบ่ต้องบ่ต้องแพง
ตอนนี้เรามาฮอด
ถ้าเราขึ้นไปสแตมป์เทิงๆนะครับ
อ่า ประตูทางเข้าเนาะอ่า สะพานข้ามแม่น้ำโขงเรียบร้อยนะรถติด รถบรรทุกเนาะที่จะข้ามขัว เอาสินค้านะไปจำหน่ายที่ฝั่งลาว หรือว่าจะไปประเทศข้ามไปอีกประเทศเพื่อนบ้านเนาะเวียดนามเนาะแม่นบ่
แม่นครับ
อ่า
แม่นแล้ว
อ้าวเฮามาฮอด มองจอดรถแล้วเพื่อที่จะไปตรวจเอกสาร โอเคยังไม่มีรถผ่าน
แต่มารอบหน้าพี่จะไปแบบมานอนล่าอย่างเงี้ย
อ่าตอนนี้เรากำลังข้ามขัวเนาะอันนี้เป็นขัว
รอบหน้าจ้ะ รอบ รอบหน้าสิอันวางแผนจุบเจือ
สะพาน
พากันไปนอนพุ่นล่ะ
มานอนฟังล่า
มาสู่ประตูสปปลาวเรียบร้อย ข้ามมาฮอดด่าน
เดี๋ยวมื้อนี้ค่าอันค่ารถเดี๋ยวสิจ่ายเองเด้อจ้ะเด้อ
สปปลาว คือสิดีแท้ เอานี่เพิ่นปวารณาแล้วมาดามบอกว่าจะจ่ายค่ารถสาธุอนุโมทนาบุญ
สาธุค่ะ
มาดามมียังก็ ชื่อชื่อ
มาดามโสระยา
อ๋อโสรยากับมิสเตอร์
Rowan.
โรเวนโอ้โรเวนโอ้สาธุเนี่ย
Rowan.
โอ้เรามีเจ้าภาพใจดีแล้วเนี่ย อ่า
สองล้าน สี่แสน
เอาเอาหน่อยหน่อยหน่อยเอา
สองล้าน อันนี้
จ่ายน้ำเน
อันนี้สองล้านเท่าไหร่นะสองล้านสี่แสนเนาะ
สองล้านสี่แสนนะคะ
นี่เราข้ามมาที่สปปลาวแล้วแขวงสวรรณเขตเนาะ นี่ในตัวเมือง อ้าวตอนนี้ เรามาฮอดเซโนเนาะ เซโน แขวงสวรรณเขต ก็คือคืนเนาะเมืองนี้ก็จะเป็น ขึ้นชื่อลือชาเนาะเรื่องปิ้งไก่เนาะปิ้งไก่ จะโด่งดังเนาะอาหารที่แซ่บ ก็คือปิ้งไก่ก็จะเห็นปิ้งไก่ซะส่วนหลาย ทั้งย่างขายทั้งตั้งห้านขาย เนาะ เรามารอบนั้นเราก็เคยมานั่งกินข้าวในร้านนี้แหละนี่ร้านปิ้งไก่ เนี่ย วัดพุอยู่ วัดวัดก็พอดีตุมุติมิพอดีเป็นตาฮัก
วัดป่า
โรงเรียนเป็นโรงเรียน นี่น่าจะเป็นโรงเรียนเนาะนี่โรงเรียน โรงเรียน ลูกหลานนักเรียนนี่ คนละแดงโคบโคบ
เก็บขยะ
เก็บขยะเนาะ
เรียกเก็บขยะโอ้มีพระสูง
โอ้วัดบำเพ็ญประโยชน์
สาวบ้านไป
อ้าวตอนนี้เรามาถึงประตูทางเข้าวัดทันใจเรียบร้อยนะนี่ อ่ากราบพระทันใจไหว้รอยพุทธบาท อ่ามา
โอ้
โอเคเนี่ยเราก็มาถึงแล้วทางเข้า
นี่ก๋วยเตี๋ยวหนาอันวัดก็มีเด็กหน่อยลูกค้ามีอยู่ห้าคน
เออ เป็นทางเข้าเนาะพระอาจารย์ท่านก็กำลังปรับปรุง พระอาจารย์บุญกอง นี่ยืนคุมงานอยู่นี่มั้งนี่ เข้าประตูเลย เอานี่แหละ เข้าทางในรถเอา
โอ้ย หนาวัดเจริญสำใดมีฮอดคอนกรีตเจ้า
เพิ่นยังคุมงานอยู่ เจ้าวาดเพิ่นคุมงานเองเลยกอดเอิกคุมเลย ศาลาเนาะศาลาวัดทันใจเนี่ยเขาไปพูดละ ลงไปตารางอีก เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมา คนนักท่องเที่ยวก็มาหลายวัดทันใจเนาะเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศที่วัดเอามาฝาก เนาะตอนนี้เขามาฮอดแล้วเนาะลงจากรถมาแล้วเดี๋ยวจะพาขึ้นไปศาลา ไปไหว้พระทันใจ ทีมงานเขาก็มาแล้วทีมงานก็ครบแล้ว เดี๋ยวเอามาหาเจ้าอาวาสก่อน สุกเองเลยว่าเดี๋ยวนี้ ครับผม พัฒนาอย่างไงนะครับ
เขาได้สิ
โอ้
เขาได้บ่
ครับคุณอ่ะ
เป็นขึ้นแล้วไปยังไม่ขึ้นบ่
ยังครับนี่กำลังขึ้น
ไปถึงไหนเขาอัน
นะเดี๋ยว เจ้าอาวาสเพิ่นสิพาขึ้นไปเนาะ โอเค ไปเดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบน ตอนนี้ก็ได้ไป จืดนะเด้อมาได้ออกไปไหนน้ำ
มาผูกแขน
ขึ้นมาเนาะญาติโยมก็เต็มสถานที่ นะ คัน บูชาเอาไปกราบพระก่อนเดี๋ยวค่อยมาถามเพิ่น
เดินทางตลอดปลอดภัยให้มีโชคมีชัย
เอาดีนะ
ยกทางไหนนะครับความเจริญในรักษา สิเลอพลเมืองเซเบิดระบอกเดินทางตลอดปลอดภัยเด้อ
นะผู้คนก็มาหลาย
แล้วจะเอา
วัดเพิ่นมาตลอดเนาะไม่ขาดสาย
ปิ้งปลาอยู่ให้พ่อแดงนี่ก็สองปีก็ส้มพักมีส้มพักนะบอก ถ้ามีส้มพักเอาส้มพักมานะ
เอาพ่อใหญ่
ไม่ออกสีจันทร์บ้านบงคำ เมืองวิระบุรีสาวผู้ไทยเบิดมือ
ขันนี่นะแน่ใด
โมทนาต่อยอดคนละหนึ่ง
ไม่ออก ฮะ
คันคันแนวใด
แสนกีบสาธุ
ตามศรัทธาบ่
ขอให้เป็นของท่านแก้วท่านทิพย์
แล้วแต่ เอาปัจจัยเสื้อนี่บ่
ขอให้เป็นแสนมั่งแสนยืน
บ่ลงตู้บ่ โอ้
แสนร่ำแสนรวยแสนมหาอำนาจแสน
เอาก่อน เท่าใดนะแสน
สองหมื่นจักหมื่นเลขสองบ่เนี่ยนะ
มหาเศรษฐี ขอให้ลูกน้อยและครอบครัวจงประสบ
ทำบุญสองหมื่นเลยนะ
เอาย้อนลงไป
ความสำเร็จ ใน แก้วตากับสาคอน <laughs> ช้าง ช้างเผือก พอออกช้างหลวงมาแต่บ้าน ศาสนาอยู่ในสถานที่แห่งนี้
เมื่อไปขอพรแล้วก็ลงมาปัก
ขอจงได้ความอนุโมทนาผลกุศลในการมีตรงคาถาพร
ธูป อยู่ตาราง
ให้พวกขอน้อยจงประสบความสำเร็จ มามาเด้อผู้ขาจะได้อ่าน มีพระ
หลวงพ่อเจ้าวาดเพิ่นพาย่างเบิ่งวัดเนาะบริเวณวัด
ก็ได้ได้ได้ใส่น้ำเขา
และจะพาไปชม
ของโยมเพิ่นบ่
จุดที่มีองค์ปู่องค์ย่าเนาะพญานาคเนาะ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่ง งาม
แต่ว่าที่อยู่เทิงผมว่าสิปิดทองให้เพิ่นอยู่เดี๋ยวเอาขึ้นไปแม่นอยู่หอนี่สร้างหอวัด
โดย
สร้างแผ่นทองไหม
เอาตอนนี้เรามาถึง หน้าลานพญานาคเนาะที่วัดทันใจ เนาะสององค์ใหญ่นะตะการตา อยู่จุดนี้ แล้วก็มีผู้คนเข้ามาไหว้ขอพร อยู่ไม่ขาดสายเช่นกัน ลงมาองค์ใหญ่องค์ยาวพร้อม
ไปเบิ่งหม้อง นอนพักหน้าร้อน หน้าร้อนนะมา
อ่างเก็บน้ำ
มารีนอนอยู่นี่
อันนั้น คุยมันรุดออกรุดออกมันเอียง แค่สองวันวันนี้รวมกันเบิดแต่พอดีสองล้านครับ
โดย
สะพานขาม พอเห็นสะพานขามมัน จุดหนึ่งทั้ง
อันนี้คือท้าวเวสสุวรรณเนาะองค์ใหญ่ อันนี้เป็นหอยเนาะรอยพุทธบาทเนี่ยที่ว่า เป็นหลุมหินนะคล้ายๆรอยเท้าเนาะ อ่าก็เลยเป็นรอยพระพุทธบาท
นกยุงปลาบ่ครับอาจารย์
ไปทีมงาน มาเหาะมาเบิ่งแล้วบ่ อุสเวสะนี่ท้าวเวสสุวรรณโนอ่า โอ้สะพานนี่ก็
ระวังด้วยครับ
สุดยอดขนาด
มาที่ซ่อมต้นซ่อมเขาว่า เป็นเสามัน
อ่านี่จุดนี้ก็จะเป็น อ่าจุด ป้ายวัดเนาะอ่าแคนคู่พอดีชีวิตจะไม่ขาดแคลนมัน อ่าแล้วก็จะเป็นลักษณะไม้ไผ่เนาะทำลักษณะแคน อ่าสองดวงที่หันหน้าเข้ากันแล้วก็จะเป็นตัวหนังสืออ่ายินดีต้อนรับเนาะนี่ความสวยงามที่วัดทันใจ อ่า
ที่ทนนะ เสากับหาไม้ที่น้ำตามห้วยตามหยัง
โอเคก็บรรยากาศเอามาฝากเราท่านทั้งหลายเนาะไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะก็อนุโมทนาใครที่ผ่านไปผ่านมานะหรือว่ามาที่สปป.ลาวก็อย่าลืมเนาะมาเที่ยวที่วัดทันใจเนาะบ้านมะลีลาด อ่า เมืองไซบุรี แขวงสวรรณเขตเด้อเอามาเบิ่งกันบ่ได้มาก็ได้ โอ้โดย
ก็สิแต่งเจ้าต้นไม้มาลงกัน
โอ้
เพื่อแล้วงานเจ้าต้นไม้มาลงรอบมันเนี่ยต้นไม้ลงลงต้นไม้มาทาง
เอาใหม่โดยหน่อย โอ้นี่งานเนาะไปวันที่หนึ่ง
เขียนว่าบ่ครับอาจารย์แม่นเขตว่า
งานสมโภชวันที่หนึ่งกุมภา พันธ์ บ่ได้สิมานำกัด ติดตามเนาะ
คนงาม
เอาย่างมาเบิ่ง
เอาก็งามพูดอีกแล้วมีคนงามป่านนี้ก็เลยมา
บ่ แม่อ้อ อันให้บูชาขันบักเบง อ่าไปให้ไปบูชาอันหลวงพ่อท่านใจบ่นี่
โดย
ครูเท่าเลยนี่นะบัดนี้
กูละเช้าอย่าง
ครูละเช้าอ๋อ คอยไหว้แล้วแล้วคอยเลยเฮ็ดมาแต่พุ่นละ กินข้าวนำอาจารย์บุญกองเพิ่นก็จนอิ่มแล้ว ก็เลยให้เพิ่นพาย่างมาเบิ่งอันจุดขายก่อนว่า โอ้อันนี้เป็นชุดชุดสังฆทานบ่นี่นะ
โดย ชุดอาหารชุดงานไม้แก้อะไร
อืม แนวแก้บ่
ไม้แก้มาถวาย
โอ้ถ้าผู้ใดบนอัน
แม่น
โอ้สำเร็จ โอ้ ถ้าบ่เอาตามนี้ก็บ่เป็นหยังล่ะว่า
ก็เอาแต่ศรัทธาดอกอันนั้นก็ได้เนาะ
บ่
ยังบ่แล้วนี่แหละ
โอ้จัก แม่นบ่ ถูกแนวเพิ่นบ่มักบ่
อันจังว่านี่แหละ
บ่
มากไม่เก้าอย่างมากมากมากงั้นก็ได้บ้างนี่นะ ไม่เก้าอย่าง
เออ
เออมัก
นะครับ